วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพุทธชินราช คณะพยาบาลศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก ก่อตั้งเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2492 โดยผู้อำนวยการ นายแพทย์เบญทูลบุญอิศและอาจารย์ผกาบุญอิศเดิมชื่อ โรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัย สังกัดกองโรงพยาบาลส่วนภูมิภาค เป็นวิทยาลัยพยาบาลแห่งแรกในส่วนภูมิภาคของกระทรวงสาธารณสุข พุทธศักราช 2517 เปลี่ยนชื่อเป็นวิทยาลัยพยาบาลพุทธชินราช ต่อมาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระราชทานนามใหม่เป็นวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพุทธชินราช สังกัดสถาบันพัฒนากำลังคนด้านสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุข ในพุทธศักราช 2539 เปลี่ยนชื่อสังกัดเป็นสถาบันพระบรมราชชนก และวันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2562 มีพระราชโองการโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติสถาบันพระบรมราชชนก พุทธศักราช 2562 เป็นสถาบันอุดมศึกษาเฉพาะทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ สังกัดกระทรวงสาธารณสุข ปัจจุบันบริหารงานโดยรักษาการผู้อำนวยการ ดร.อัศนี วันชัย ภายใต้วิสัยทัศน์เป็นสถาบันการศึกษาพยาบาลชั้นนำระดับอาเซียน ในการสร้างผู้นำ นวัตกรรม และองค์ความรู้ทางด้านสุขภาพ เพื่อสุขภาวะชุมชน ภายในปี 2570 วิทยาลัยเชื่อว่าการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพได้มาตรฐานสากล โดยการบูรณาการองค์ความรู้ที่ได้จากการบริการวิชาการ การวิจัย มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รวมทั้งการส่งเสริมด้านคุณธรรม จริยธรรม ศิลปวัฒนธรรม ผสมผสานภูมิปัญญาท้องถิ่น จะส่งผลให้บัณฑิตมีความสามารถทางวิชาชีพพยาบาล และมีคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ ตอบสนองต่อความต้องการด้านสุขภาพของบุคคล ครอบครัว ชุมชน และเป็นศูนย์การเรียนรู้ของชุมชน อัตลักษณ์บัณฑิต วินัย หน้าที่ สามัคคี เสียสละ สัจจะ กตเวที มีจิตบริการด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ การบริหารงานแบ่งออกเป็น 3 ฝ่าย ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายวิจัยและบริการวิชาการ ฝ่ายอำนวยการ วิทยาลัยมีอาจารย์ประจำหลักสูตร ปฏิบัติงานเต็มเวลา 43 คน โดยเป็นอาจารย์พยาบาลประจำ มีคุณวุฒิปริญญาเอก 22 คน คิดเป็นร้อยละ 51.16 คุณวุฒิปริญญาโท 21 คน คิดเป็นร้อยละ 8.84 บุคลากรสายสนับสนุน 47 คน พันธกิจที่ 1 การผลิตบัณฑิตพยาบาลที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล และสอดคล้องกับแนวนโยบายแห่งรัฐ วิทยาลัยเปิดสอน 1 หลักสูตร 2 ฉบับคือ 1. หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรปรับปรุง พุทธศักราช 2560 ปรับปรุงมาจากหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต พุทธศักราช 2555 2. หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรปรับปรุง พุทธศักราช 2565 ปรับปรุงมาจากหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต พุทธศักราช 2560 มีอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรครบ 5 สาขาหลัก มีจำนวนนักศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ชั้นปีที่ 1 ถึง 4 ลงทะเบียนเต็มเวลา จำนวน 501 คน อัตราส่วนจำนวนอาจารย์ประจำต่อนักศึกษาเต็มเวลาเทียบเท่า เท่ากับ 1:6.24 มีการประชุมคณะกรรมการบริหารหลักสูตร เพื่อวางแผน ควบคุมคุณภาพ กำกับติดตาม และประเมินผลเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนในหลักสูตร และกิจกรรมเสริมหลักสูตร การจัดการเรียนการสอนภาคทฤษฎี และภาคทดลอง เน้นการเรียนแบบ Active Learning ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนการสอน ฝึกการเชื่อมโยง บูรณาการองค์ความรู้ สร้างความรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ อาทิเช่น การเรียนการสอนแบบสะท้อนคิด การเรียนการสอนแบบผสมผสาน การเรียนการสอนโดยใช้สถานการณ์จำลองเสมือนจริง การเรียนการสอนแบบกรณีศึกษา การเรียนการสอนโดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ การเรียนการสอนแบบออนไลน์ การฝึกปฏิบัติทักษะการพยาบาลในสถานการณ์จำลองเสมือนจริง โดยให้ผู้เรียนฝึกคิดวิเคราะห์ แก้ไขปัญหา และให้การพยาบาลในสถานการณ์ที่กำหนด การเรียนรู้ในสถานการณ์จริง ในแหล่งฝึกปฏิบัติหลักที่ได้รับการรับรองคุณภาพ จากหน่วยงานระดับชาติ ครอบคลุมทุกสาขาวิชา ทั้งระดับปฐมภูมิ ทุติยภูมิ และตติยภูมิ มีการวัดประเมินผลที่หลากหลาย สอดคล้องกับผลลัพธ์การเรียนรู้ที่หลักสูตรกำหนด นอกจากนั้นยังจัดให้มีระบบการบริหารความเสี่ยง และการดูแลความปลอดภัยของนักศึกษา ทั้งในรายวิชาทฤษฎีและปฏิบัติ กิจกรรมเสริมหลักสูตร งานกิจการนักศึกษา ร่วมกับสโมสรนักศึกษา ประชุมจัดทำแผนพัฒนานักศึกษา การพัฒนาศักยภาพนักศึกษา และเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ส่งเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิต สร้างเสริมสุขภาพตามกรอบแนวคิดสปช.โมเดล ส่งเสริมทักษะชีวิตและสร้างพลังอำนาจสำหรับนักศึกษากลุ่มเสี่ยง สนับสนุนให้นักศึกษาเข้าร่วมประชุมวิชาการ และนำเสนอผลงานวิชาการหรือนวัตกรรมนอกสถาบัน พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษโดยอาจารย์ชาวต่างชาติและอาจารย์ภายนอก พัฒนาคุณธรรมจริยธรรมและพลเมืองที่เข้มแข็ง เสริมสร้างความเป็นพลเมืองคุณภาพ นอกจากนี้จัดให้มีระบบการดูแลและให้คำปรึกษาแก่นักศึกษา ทั้งวิชาการ การใช้ชีวิต และแหล่งงาน มีระบบกลไกการจัดการข้อร้องเรียน การรับเรื่องอุทธรณ์ร้องทุกข์ และรักษาความลับของนักศึกษา ผลการดำเนินงานส่งผลให้ผลการประเมินคุณภาพระดับหลักสูตรย้อนหลัง 3 ปี มีค่าเฉลี่ยโดยรวมอยู่ในระดับดีมากอย่างต่อเนื่อง มีผู้สำเร็จการศึกษา สอบความรู้ ขอขึ้นทะเบียนรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์ ผ่านในปีแรก ย้อนหลัง 3 ปี ร้อยละ 95.62 ผลการเรียนรู้ตามกรอบมาตรฐานคุณวุฒิระดับปริญญาตรี สาขาพยาบาลศาสตร์ภาพรวมอยู่ในระดับดี ผลการประเมินคุณภาพบัณฑิตตามกรอบมาตรฐานอุดมศึกษาแห่งชาติ ตามความคิดเห็นของผู้ใช้บัณฑิต มีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง อัตราการสำเร็จการศึกษามากกว่าร้อยละ 97 และบัณฑิตที่ได้งานทำหลังสำเร็จการศึกษาคิดเป็นร้อยละ 100 อย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงานปีการศึกษา 2565 ในภาคเรียนที่ 1 พบว่ามีการพัฒนานวัตกรรมทางสุขภาพใน 6 รายวิชา มีการบูรณาการการจัดการเรียนการสอนกับการวิจัย บริการวิชาการ ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม 6 รายวิชา มีการพัฒนาจริยธรรมทางการพยาบาลของนักศึกษา 14 รายวิชา นักศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่ 4 จำนวน 145 คน ผ่านการสอบวัดความรู้รวบยอดของสถาบันพระบรมราชชนก นักศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่ 2-4 ทุกคน สอบภาษาอังกฤษผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่สถาบันพระบรมราชชนกกำหนด นักศึกษาได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมแข่งขันวิชาการระดับจังหวัด ระดับชาติ และนานาชาติ จำนวน 4 รางวัล พันธกิจที่ 2 วิจัยเพื่อสร้างและพัฒนาองค์ความรู้ทางการพยาบาลและศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง ปีพุทธศักราช 2563 ถึง 2565 มีผลงานวิจัยและผลงานวิชาการที่ได้รับการตีพิมพ์เผยแพร่ทั้งเวทีระดับชาติและนานาชาติทั้งหมด 96 เรื่อง พันธกิจที่ 3 ให้บริการทางวิชาการแก่สังคม โดยเน้นความร่วมมือกับชุมชน เพื่อสร้างเสริมสุขภาวะชุมชน มีการดำเนินงานบริการวิชาการแก่สังคม เพื่อตอบสนองนโยบายกระทรวงสาธารณสุข เขตบริการสุขภาพ และความต้องการของสังคมอย่างต่อเนื่อง โครงการวิชาการสาโรคเบื้องต้นสำหรับพยาบาล โครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัย จากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธาน ศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โครงการสร้างชุมชนสุขภาวะด้วยสบช.โมเดล 2022 1 วิทยาลัย 1 ชุมชน เทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ปีงบประมาณ 2565 ดำเนินการพัฒนาชุมชนเข้มแข็งด้านการจัดการโรคเรื้อรังที่ยั่งยืนในประชาชน ชุมชนตำบลบ้านคลอง อย่างเป็นรูปธรรม และได้รับรางวัลชุมชนต้นแบบ ด้านการจัดการโรคเรื้อรัง จากจังหวัดพิษณุโลก ในปีงบประมาณ 2566 ขยายพื้นที่ ดำเนินการไปยังตำบลสมอแข จังหวัดพิษณุโลก จำนวน 8 หมู่บ้าน พันธกิจที่ 4 ส่งเสริมและทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรมไทย และนำไปใช้ในการดูแลสุขภาพประชาชนอย่างต่อเนื่อง จัดบริการให้ความรู้ ผสมผสานภูมิปัญญาท้องถิ่น และความเป็นไทยในการดูแลสุขภาพ จัดกิจกรรม ยืดเหยียด ยืดอายุ สร้างสุขด้วยดนตรีมังคละ ให้กับผู้สูงอายุในชมรมสร้างเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ จัดโปรแกรมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ออนไลน์ และพุดดิ้งหัวปลีซอสน้ำขิงคาราเมล สำหรับมารดาวัยรุ่นหลังคลอด ที่มารับบริการแผนกหลังคลอด โรงพยาบาลพุทธชินราช
พันธกิจที่ 5 ด้านบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลสู่องค์กรสมรรถนะสูง
ปีงบประมาณ 2565 วิทยาลัยมีงบประมาณจัดสรรจำนวน 38,645,989 บาท 87 สตางค์ งบประมาณที่ใช้จำนวน 30,784,694 บาท 6 สตางค์ ปีงบประมาณ 2566 วิทยาลัยมีงบประมาณจัดสรรจำนวน 32,450,730 บาท มีแผนบริหารอัตรากำลังบุคลากรทั้งระยะสั้นและระยะยาว มีแผนพัฒนาบุคลากรสายสอนให้มีคุณวุฒิระดับปริญญาโท เอก และความเชี่ยวชาญเฉพาะสาขาเพิ่มขึ้น มีแผนพัฒนาบุคลากรสายสนับสนุนที่สอดคล้องกับความต้องการของสถาบันการศึกษา บุคลากรสายสอนทุกคนดำเนินการพัฒนาทักษะการปฏิบัติการพยาบาลตามความเชี่ยวชาญของตนเองมากกว่า 80 ชั่วโมงต่อปี มีระบบการยกย่องและเชิดชูบุคลากรเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน สิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ วิทยาลัยมีอาคารเรียน 3 หลัง ทุกอาคารมีห้องเรียน มีห้องประชุมกลุ่มย่อย โสตทัศนูปกรณ์เพียงพอ ทันสมัย และพร้อมใช้ตลอดเวลา มีห้องเรียนอัจฉริยะ Smart Classroom ห้องปฏิบัติการพยาบาล อุปกรณ์ที่เหมาะสมสำหรับการฝึกปฏิบัติการพยาบาลทุกสาขา เพียงพอพร้อมใช้ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์สุขภาพ ห้องปฏิบัติงานของอาจารย์ และบุคลากรที่เหมาะสม เอื้อต่อการปฏิบัติงาน สถานที่และสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ปลอดภัย และพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักศึกษา อาจารย์ และบุคลากร มีจุดเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่นักศึกษาและอาจารย์สามารถเชื่อมต่อระบบฐานข้อมูลเพื่อการสืบค้นข้อมูลต่างๆ ระบบฐานข้อมูลสารสนเทศ และห้องสมุดได้ตลอดเวลา มีหนังสือทางการพยาบาล และหนังสือวิทยาศาสตร์สุขภาพ จำนวน 25,601 เล่ม และมีหนังสืออีบุ๊กจำนวน 4,221 เล่ม 254 ชื่อเรื่อง ตั้งแต่ปีการศึกษา 2563 ถึงปีการศึกษา 2565 มีวารสารวิชาชีพทางการพยาบาลในประเทศจำนวน 10 ชื่อเรื่อง และมีวารสารวิชาชีพการพยาบาลภาษาอังกฤษจำนวน 10 ชื่อเรื่อง ครอบคลุม 5 สาขาวิชาหลัก การประกันคุณภาพการศึกษา ปีการศึกษา 2560 ถึง 2564 วิทยาลัยมีการดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษา โดยใช้เกณฑ์การประกันคุณภาพการศึกษาภายในของสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาแห่งชาติ ปีการศึกษา 2565 ดำเนินงานประกันคุณภาพการศึกษา โดยใช้เกณฑ์ AUNQA ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา สร้างความภาคภูมิใจให้กับนักศึกษาและบุคลากรของวิทยาลัย โดยปีการศึกษา 2565 วิทยาลัยได้รับรางวัลชนะเลิศ การนำเสนอผลงานเด่น การสร้างชุมชนสุขภาวะด้วยสปช.โมเดล 2022 1 วิทยาลัย 1 ชุมชน ในปีงบประมาณ 2565 อาจารย์ของวิทยาลัยได้รับรางวัลนักวิจัยดีเด่น ประจำปี 2565 รางวัลพยาบาลดีเด่น ด้านการศึกษาพยาบาล จากสมาคมศิษย์เก่าพยาบาลกระทรวงสาธารณสุข รางวัลเกียรติยศ ชูผกา โล่รางวัลประกาศเกียรติคุณ ครูต้นแบบ นักศึกษาได้รับรางวัลในการประชุมวิชาการ และนำเสนอผลงานวิชาการนักศึกษาระดับนานาชาติ และระดับชาติ ได้แก่ รางวัลลำดับที่ 1 ผลของการใช้นวัตกรรม รับรู้ไม่แตก ไม่ตัน ป้องกันสโตรก รางวัลลำดับที่ 4 นวัตกรรม ขวดสังหารยุง รางวัลลำดับที่ 2 Impromptu Speech และได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดมารยาทไทย จากสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลก พวกเราชาววิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพุทธชินราช มีความมุ่งมั่นและตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ดังวัฒนธรรมองค์กรที่ว่าร่วมแรงร่วมใจ รักใคร่ผูกพัน มุ่งมั่นรับผิดชอบ ส่งมอบคุณธรรม
วิทยาลัยพยาบาลพุทธชินราชสวยงามสะอาดเห็นกันทั่วไปเป็นแบบไทยสร้างสรรค์ ศึกษาเพื่อช่วยเหลือที่เกื้อหนุนคำจุนชีวัน